ผมคือ assassin สิ่งที่ผมมักจะทำก็คือ วิ่งไปตามหลังคาบ้าน แล้วก็สอดส่องดูชาวเมืองไปแบบนี้แหละครับ บนแผ่นผืนดินที่กว้างใหญ่ไพศาลขนาดนี้ ผมเปรียบเสมือนนกสีแดงตัวใหญ่แห่งท้องนภาเลยล่ะครับ <laughs> บางครั้งผมก็เดินมาเจอกล่องสมบัติที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของ การจะเปิดล็อกมันนั้นเป็นเรื่องที่ง่ายมากครับ ไอ้ชิวกูขอกลับคำแป๊บ เฮ้ยโอ้ย ยะอืม โอ้ยบางครั้งผมก็เดินไปเรื่อยแต่เผลอทำตังหล่นซะงั้น เอา เดี๋ยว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 นี่ นี่ตังผม บอกว่าตังกู เอา เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สองคนนี้มันเป็นอะไรพื้นลื่นเหรอครับแผ่นลื่นแบบแพ็คคู่โอ้เอาเอาไหลติดประตูละยังยังไม่เลิกไหลอีกจะเลิกไหลไหมครับ จะ เอาเอา โอ้ยลื่นโทษโอ้ลื่นโอ้ลื่น เหลือ lockpick อันสุดท้ายเท่านั้นครับผมเชื่อว่าไม่มีอะไรที่เราไม่สามารถทำได้นะครับ ไอ้กูยิงทิ้งเลยบางทีผมก็ต้องมาดวลกับยามท่ามกลางคนดูนี่แหละครับเออตีเสยคางเอาบ่อควงสอยใช้ปืนด้วยเออจะสู้เหรอมีแค่นี้เหรองัดมาอีกเออถีบไข่อย่าหันหลังไอพี ไอ้เหรอ เออ อ้อ อ้า ไม่ได้หรอกจ้าอีกทีอืม finish จากนั้นเขาก็ล้มแล้วเขาก็เอาลุกขึ้นมาเดี๋ยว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  เมื่อกี้ล้มมันลุกขึ้นมาทำไมอ๋อน่าจะเป็นการลืมเจ็บนะครับบางทีผมก็เจอการเจรจาไม่ชอบมาพากลของชายชุดแดงเข้านะครับอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ฆ่ากันกลางนี่เลยเหรอทำเงี้ยเอาลื่นโทษ โอ้ยลื่นอืออือฆ่าฆ่าเขาเหรอมาทำงี้กับชาวบ้านได้ไงเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> นี่ก็ลืมเจ็บลุงกินอะไรกันไม่เคยแบ่งผิดกฎหมายนะลุง ลุงวิ่ง เอาเอาเอาเอ้ยโทษครับโทษครับ บางทีผมก็เจออะไรที่มันโอ้ย เดี๋ยว <laughs> เฮ้ยตรงนี้เลยเหรอจะจะดีเหรอครับเดี๋ยวเดี๋ยวชาวบ้านเขาวุ่นวายกันนี่ยังยังจะกอดจูบรูปเรากระตือรือร้นหน่อยดิเฮ้ยเอา <laughs> เจออีกแล้วมันจะอะไรนักหนาเนี่ยนี่เอาแล้วนี่เราต้องเดี๋ยวเดี๋ยวลากไปไหนแบกไปไหนครับเอา วาง ควักปืนปุ๊บแม่งวางศพลงโคตรเรียงลำดับความสำคัญถูกเลยครับ นี่ก็จะ featuring กันทั้งวัน นี่ก็เอาอีกแล้ว ทุกคนกำลังมุ่งหน้าประท้วงเรียกร้องสิ่งที่ตัวเองต้องการมันเป็นวิถีของประชาชนที่ทำกันมานานแล้วครับการยึดมั่นในอุดมการณ์ตัวเองเป็นสิ่งที่ดีนะฮะแต่เมื่อผมโยนตังเข้าไปแล้วเนี่ย ทุกคนเงียบแล้ววิ่งเข้ามาเก็บตังค์ <laughs> เอ้ยหมดหมดละมั้งตังค์เนี่ยถือปืนนี่ยังไม่สนใจอีกอะยิงขึ้นฟ้าเลย <laughs> วงแตกวงแตกแบบไม่กล้าเข้าสุดใกล้กันเลยนะครับฉะนั้นขอให้อย่าเข้าใกล้มันนะครับนี่จะเป็นการลอบสังหารยามหน้าวังกันนะครับจัดการควักเดี๋ยวนะทำไมยามหน้าเหมือนกันหมด <laughs> ยิงคนหนึ่งนี่แม่งเจ็บสี่คนเลยวะเนี่ยเราจะค่อยๆ stealth เข้าไปยิงเขานะครับเล็งเขาแล้วควักปืนไว้ยิงแล้วยิงว่าวด้วยโอ้ยไม่ก็เฮ้ยอย่าอ้าวอ๋อเหรอใส่กระสุนอยู่อ้อ อ้อ เออยิงใส่หน้าอ้า เออ โอ้หัวทิ่มเลยในที่สุดผมก็เดินมาเจอกล่องอีกกล่องหนึ่งแล้วละครับผมมีความมั่นใจว่าผมจะสามารถปลดล็อกกล่องนี้ได้ด้วย lockpick เพียงอันเดียวผมไม่เคยมั่นใจอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยครับ